อ่ะส้มมา ส้มมีไหมส้มโอ้โหส้มทั้งแถบยกกระดานคูณ10 1,000ดีเงี้ยใช่ป่ะ100คูณ10อ่ะ 1,000ดิ ใช่ดิต้องใช่ เปียงประเปียงประ 1,000 mega win ครับผม
โจรสลัดไป คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความมันของผู้เล่นเท่านั้นมิได้มีเจตนา ชักจูง ยุยง ปลุกปั่น ให้เล่นการพนัน ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำไป
เอาละครับผมก็อยู่กับผมหลามแดงนะครับในช่อง123หลามแดงนั่นเองนะครับโอ้โห วันนี้นะครับเลิกงามยามดีนะครับหลังตรุษจีนมาได้ 2-3 วันนะครับผมก็จริงๆเกมเนี่ยออกมาได้สักพักแล้วนะครับก็จะมารีวิวให้กันดูนะครับผมว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมFortune Ox นะครับวัวทองของเรานั่นเองนะครับก็เข้ากับธีมเลยครับปีนี้ปีวัวทองนะครับผมก็มีทุนอยู่ 1,000 นะครับผมว่า มาดูกันซิว่าผมจะเล่นได้เท่าไหร่นะครับผมอันนี้ไม่มีการซื้อ free spin นะแต่ว่า ผมจะ ให้มัน หมุนไปอ้าว history โอเคผมจะให้มัน free spin ไปเรื่อยๆนะครับ auto spin ไม่ใช่ free spin เดี๋ยวนะมันกดตรงไหนโอเคตรงนี้ บับ80รอบนะครับผมจะหมุนสัก160รอบแล้วกันดูซิว่า จะได้เหลือเท่าไหร่นะครับผมกับทุน 1,000 นะครับ160รอบนะรอบแรกมาแล้ว จัดมาก็ได้ถุงทองเลย ดูคร่าวๆนะครับผมว่าเป็นยังไงก็จะมารีวิวกันดูผมเล่นไปแป๊บหนึ่งแล้วแต่ว่า ยังไม่ได้ศึกษารายละเอียดอะไรก็มาเล่นพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยนะครับผม อ่ะส้มมา ส้มมีไหมส้มโอ้โหส้มทั้งแถบยกกระดานคูณ10 1,000ดีเงี้ยใช่ป่ะ100คูณ10อ่ะ 1,000ดิ ใช่ดิต้องใช่ เปียงประเปียงประ 1,000 mega win ครับผมโอ้โห อะไรจะขนาดนั้น 1,000 เลยนะเลิกได้ไหมเนี่ย เลิกเลยได้ป่ะ แบบงงๆอ่ะ 160 รอบไม่เอาละหมุนแค่80 รอบพอ <laughs> คือถอนทุนได้แล้วอ่ะตอนเนี้ย คือแบบแม่งน็อกรอบไปเลยอ่ะ เปลี่ยนเป้าหมายเฉยครับผม ก็คือตอนแรกกะว่าจะหมุนแค่แบบ180 รอบโอ้โหเนี่ยถ้าถอนตอนนี้แบบ800หนอนๆเลยนะผมอ่ะ เหลือ700ละอ่ะจริงๆควรจะเลิกนะ วายครับผม คือจริงๆยังไม่ได้วัวทองเลยนะมันจะมีแบบจังหวะที่แบบว่าวัวตัวเนี้ยแม่งกลายร่างเป็นวัวทองอ่ะ ทีละ20คือถ้าแตกทีก็แบบยับเยินแบบเมื่อกี้อ่ะแปลงร่างไหมแปลงร่างหน่อยดิโอ้ยไม่แปลงร่างนะ โหจังหวะเมื่อกี้แบบ หมุนไป 2-3 ทีเองมั้งได้ วัวทองขึ้นมาได้ส้มแบบทั้งกระดานแล้วแบบคูณ10ด้วยนะครับผม มัวแต่ไปเล่นแปะไงช่วงตรุษจีนอะทำเป็นซีรีส์เลยแปะ ในช่องหลามแดงโจรสล็อตนะครับผมเล่นแปะช่องโจรสล็อตไม่ได้มา ดูช่องนี้เลยนะ ก็คือจะให้ผมแค่ 1,000 นั้นใช่ไหมแล้วก็ไม่เอาแล้ว ถูกต้องไหม อ้าวได้วายมาครับผมแต่ไม่ได้คูณอะไรเยอะแยะนะ ทั้งแถบแต่ไม่ได้คูณนะ ดันเข้าไป800ครับ800 mega win นะครับผมอีก21รอบนะครับ 2,001 อ่ะโอ้โห อีก24รอบครับดูที่จะได้ เท่าไหร่นะครับผม24รอบที่เหลือของเรานี้21รอบอ่ะอีก20รอบ วายมาครับผมได้ถุง ซองอ่างเปา มารีวิวแบบสั้นๆนะวันนี้ โอ้โหอยากถอนเลยอะเมื่อกี้ แต่ไม่เป็นไรครับผมเราตั้งเป้าหมายนะครับ80รอบจริงๆอะ160ไงแต่มันได้แล้วไงได้ก็ควรเลิกนะ อีก10บาท อีก6รอบนะครับ มาครับผมmega win อีกแล้ว big win บะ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 600 600 big win นะ600โอ้โหแตกถี่มากนะครับอีกรอบเดียว ถูกไหม ก็รีวิวคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมสำหรับวัวทองโอ้โหแบบโชคดีมาก คือตอนแรกกะที่กะว่าเอา160รอบก็เพราะว่า ไม่คิดว่ามันจะแตกเร็วขนาดนี้แต่ถ้ามันแบบอย่างนี้แล้วก็พอแล้วนะครับผมมันอาจจะไม่แตกที่ผมแล้วก็ได้มันอาจจะไปแตกที่เพื่อนๆหรือคนอื่นแล้วก็ได้นะครับคือนี่ผมโอ้โหดวงจริงๆนะครับผมครับผมก็จบรีวิวเพียงเท่านี้นะสั้นๆไม่รู้ถึง5นาทีหรือเปล่านะคลิปนี้ ก็เป็นกำลังใจนะครับผมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยถ้าใครสนใจอยากจะเล่นเกมมันๆแจกอย่างนี้นะครับผมก็เชิญได้เลยที่ biogaming1 นะครับ ก็อันนี้เกมวัวทองค่าย PG นะ ก็สำหรับคลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่นะครับลาไปก่อนคลิปนี้ลาไปก่อนไม่ใช่ไว้เจอกันใหม่ใครอยากเจอกันใหม่ก็กอไปดูต้นคลิปนะคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับก็สุขสันต์วันวาเลนไทน์แล้วก็วันตรุษจีนเฮงๆๆกันทั่วหน้านะครับผมสวัสดีครับไปแล้ว
โจรสลัดไป